การเกิดขึ้นแห่งไตรทวารขึ้นอยู่กับการเกิดขึ้นแห่งอวิชชาของปฏิจจสมุปบาท ถูกแล้ว ถูกแล้ว อานนท์ ตามที่สารีบุตรเมื่อตอบปัญหาในลักษณะนั้นเช่นนั้น ชื่อว่าได้ตอบโดยชอบ ดูก่อนอานนท์ สุขและทุกข์นั้น เรากล่าวว่าเป็นเพียงสิ่งที่อาศัยปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วเกิดขึ้น เรียกว่าปฏิจจสมุปปนธรรม สุขและทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยอะไรเล่า สุขและทุกข์นั้นอาศัยปัจจัยคือผัสสะ ผู้กล่าวอย่างนี้แลชื่อว่า กล่าวตรงตามที่เรากล่าว ไม่เป็นการกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง แต่เป็นการกล่าวโดยถูกต้อง และสหธรรมิกบางคนที่กล่าวตาม ก็จะไม่พลอยกลายเป็นผู้ควรถูกติไปด้วย ดูก่อนอานนท์ ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีได้ สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองด้วย ผู้อื่นทำให้ด้วย แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัย จึงเกิดมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าไม่ใช่ทำเอง หรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้ก็ตาม แม้สุขและทุกข์ที่พวกเขาบัญญัตินั้น ก็ยังต้องอาศัยผัสสะเป็นปัจจัยจึงเกิดมีได้อยู่นั่นเอง ดูก่อนอานนท์ ในบรรดาสมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมทั้งสี่พวกนั้น สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเอง สมณพราหมณ์พวกนั้นหนา เว้นผัสสะเสียแล้ว จะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ผู้อื่นทำให้ก็ตาม สมณพราหมณ์พวกนั้นหนา เว้นผัสสะเสียแล้ว จะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ตนทำเอาด้วยตนเองด้วย ผู้อื่นทำให้ด้วยก็ตาม สมณพราหมณ์พวกนั้นหนาเว้นผัสสะเสียแล้ว จะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ถึงแม้สมณพราหมณ์ที่กล่าวสอนเรื่องกรรมพวกใด ย่อมบัญญัติสุขและทุกข์ว่าไม่ใช่ทำเองหรือใครทำให้ก็เกิดขึ้นได้ก็ตาม สมณพราหมณ์พวกนั้นหนาเว้นผัสสะเสียแล้ว จะรู้สึกต่อสุขและทุกข์นั้นได้ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนอานนท์ เมื่อกาย กายทวารที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยอวิชชา ก็ตามมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้น เพราะกายสัญเจตนา ความจงใจที่เป็นไปทางกายเป็นเหตุ ดูก่อนอานนท์ เมื่อวาจา วจีทวารที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยอวิชชา ก็ตามมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะวจีสัญเจตนา ความจงใจที่เป็นไปทางวาจาเป็นเหตุ ดูก่อนอานนท์ เมื่อมโน มโนทวารที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยอวิชชา ก็ตามมีอยู่ สุขและทุกข์อันเป็นภายในย่อมบังเกิดขึ้นเพราะมโนสัญเจตนา ความจงใจที่เป็นไปทางใจเป็นเหตุ ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร อำนาจที่ทำให้เกิดการเป็นไปทางกาย ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยอาศัยการกระตุ้นจากผู้อื่นบ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยรู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดกายสังขารซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยไม่รู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร อำนาจที่เกิดการเป็นไปทางวาจา ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยอาศัยการกระตุ้นจากผู้อื่นบ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยรู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดวจีสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยไม่รู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร อำนาจที่เกิดการเป็นไปทางใจ ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นโดยตนเองบ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยอาศัยการกระตุ้นจากผู้อื่นบ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยรู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยนั่นเทียว ธรรมชาติทางฝ่ายจิตย่อมปรุงแต่งให้เกิดมโนสังขาร ซึ่งเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น โดยไม่รู้สึกตัวอยู่บ้าง ดูก่อนอานนท์ อวิชชาเป็นตัวการที่แทรกแซงแล้วในธรรมทั้งหลายเหล่านั้น ดูก่อนอานนท์ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว กาย กายทวารที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยอวิชชา นั้น ย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว วาจา วจีทวารที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยอวิชชา นั้น ย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว มโน มโนทวารที่ทำหน้าที่อยู่ด้วยอวิชชา นั้นย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้น ดูก่อนอานนท์ เพราะความจางคลายดับไปไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว สัญเจตนาในฐานะที่เป็นเขต ที่เกิดที่งอกแห่งสุขและทุกข์ในภายใน ก็ดี ในฐานะที่เป็นวัตถุ ที่ตั้งที่อาศัยแห่งสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ในฐานะที่เป็นอายตนะ ปัจจัยโดยตรงแห่งสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ในฐานะที่เป็นอธิกรณะ เครื่องมือกระทำให้เกิดสุขและทุกข์ในภายในก็ดี ย่อมไม่มีเพื่อความเป็นปัจจัยให้สุขและทุกข์อันเป็นภายในเกิดขึ้นดังนี้แล